นอนดึกตื่นเช้ากินอะไรถึงจะสดชื่น เพื่อนๆคนไหนนอนดึกแล้วตื่นเช้ากันบ่อยๆบ้าง ผมมาแนะนำครับว่าอาหารอะไรที่ช่วยส่งเสริมทำให้คุณไม่ง่วงซึม ไม่อ่อนเพลียแต่ทำให้เรารู้สึกสดชื่น มีอะไรกันบ้าง ตามไปดูกัน อย่างที่หนึ่งดื่มน้ำให้เพียงพอ สองถึงสาม ลิตรต่อวัน เพราะมันเป็นการเติมออกซิเจนให้กับร่างกายของเราทำให้ร่างกายเราสดชื่น และทำให้ระบบหมุนเวียนเลือดของเราดีขึ้นอีก สอง กินข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่มีสารที่ชื่อว่ากาบา เป็นสารที่ช่วยส่งเสริมการทำงานของระบบประสาทในสมองให้ดียิ่งขึ้น สาม กินผักผลไม้ให้มากๆ เพราะผักผลไม้จะมีวิตามิน เอ วิตามิน บี บำรุงระบบประสาทรวมถึงการกระตุ้นต่อมไพเนียล ทำให้สดชื่นมากยิ่งขึ้นนะครับ สี่ กินโปรตีน ต้องกินโปรตีนให้เพียงพอต่อร่างกายของเราที่ต้องการ เช่น ไข่ไก่ปลาจะมีสารโคลีน เพราะสารโคลีนนี้เป็นสารสำคัญสำหรับคนนอนดึก มันจะทำให้สมองคุณฟื้นจากความเหนื่อยล้าได้ดีมากๆยิ่งขึ้นเลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนนอนดึกกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์มาทักทายกันนะครับ